สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Lemon tree สองสามสี่ ค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูปลาอินทรีผัดขึ้นฉ่ายค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมีปลาอินทรีนะคะ ปลาอินทรีซื้อมาจากตลาดสดๆเลยค่ะ พระเอกของเราต่อมาก็คือผักขึ้นฉ่ายนะคะ กระเทียมซอย พริกแดงจินดาหั่นฝอยนะคะ ในการแต่งสีสันของเรามีพริกแดงจินดาให้เกิดสีสันนะคะ ในการทำอาหารให้สวยงาม หลังจากนั้นขั้นตอนการทำก็นำเนื้อปลาของเรานะคะ มาใส่กับแป้งนะคะ แป้งชุบแป้งทอด ทอดกรอบ แป้งทอดกรอบ แป้งอเนกประสงค์ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเตรียมตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่เกลือลงไป ใส่น้ำมันลงไป ใส่เกลือลงไปในน้ำมันนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เนื้อปลาเราติดกระทะนะคะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ ถ้าเราใส่เกลือเนื้อปลาเราก็จะไม่ค่อยติดกระทะนะคะ ติดก็ติดบ้างเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทอดไปเรื่อยๆ ทอดไปเรื่อยจนเนื้อปลาเราเหลืองเลยค่ะ เนื้อปลาเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ พลิกด้านนะคะพลิกด้านหน่อยเริ่มเหลืองแล้วนะคะ อ่าเริ่มเหลืองแล้วค่ะเพื่อนๆ การทำคลิป ของเรานะคะของของ ของเราเนี้ยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในการทำคลิปต่อไปค่ะ ในระหว่างการทอดนะคะ เราก็มาเตรียมน้ำซอส เราใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ เต้าเจี้ยวลงไปประมาณครึ่งช้อน หลังจากนั้นใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ประมาณปลายช้อน ใส่ซอสหอยนางรมลงไปค่ะ ซอสปรุงรสตามลงไปเลยค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณสามช้อนนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณสามช้อน ค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป คนๆให้เข้ากันนะ คนน้ำซอสเราให้เข้ากันนะคะ คนเข้าไปค่ะ แล้วก็มาดูปลาเราทอดไว้ก็เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองกรอบแล้ว ตอนนี้เหลืองสวยงามแล้วค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูสุขภาพนะคะ ปลาอินทรีมีประโยชน์มากมายนะคะ อ่า ทอดไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่เราทอดเหลืองจนพอใจแล้วเราก็ตักมาพักไว้ใส่จานพักไว้นะคะ ใส่จานพักไว้เราก็ไปเทน้ำมันออกจากกระทะให้เหลือน้ำมันขลุกขลิก นะคะ แล้วก็เอากระเทียมมาเจียวให้เหลืองหอม เจียวไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักขึ้นช่ายลงไปผัดกับกระเทียมเลยค่ะ ผัดไป แล้วก็ใส่น้ำซอสลงไปผัด น้ำซอสที่เตรียมไว้ผัดลงไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปผัด ให้ เบาๆนะคะ ผัดใช้ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลาง ผัดเบาๆให้น้ำซอสของเราเข้าไปในเนื้อปลานะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ผัดเบาๆ ตอนนี้เราก็ไม่ต้องผัดนานมากนะคะ ผัดพอผักสลดนะคะ อ่า เริ่มส่งกลิ่นหอม ส่งกลิ่นหอมแล้วค่ะ มีน้ำขลุกขลิกในการราดข้าว เราจะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ มีน้ำซอสขลุกขลิกขลุกขลิกนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่แล้วนะคะ ที่แล้วเนื้อปลาก็สวยงาม สีสันเหลือง ทอดไปเรื่อยมีน้ำซอสขลุกขลิกนิดนึง ผัดไปเรื่อยค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทอดนะคะ ผิดผัดไปเรื่อย อ่า ไม่ต้องผัดนานมาก เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ ตักเสิร์ฟใส่จาน ตกแต่งจานให้สวยงามด้วยผักขึ้นช่ายของเราค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ วันนี้เมนูสุขภาพของเรา ปลาอินทรีผัดขึ้นช่าย เรียบร้อยค่ะ สวยงาม นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับ ติดตามชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ